ค่ะวันนี้เราก็มาเล่นพารามอเตอร์กันค่ะ มันก็จะแตกต่างจากร่มบินธรรมดาคือมันจะมีเครื่องมอเตอร์ทำให้สามารถบินไปได้ไกลกว่าแล้วก็ไม่ต้องคือลมเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่าเรามีเครื่องไงเราก็จะบินได้อย่างพี่ๆที่ที่นี่เนี่ยบางทีเขาบินข้ามจังหวัดบินข้ามประเทศกันเลยทีเดียวบางทีก็ไปบินกันที่ลาวที่อะไรอย่างเงี้ยวาก็เคยบินแต่แถวๆนี้แต่เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าการขึ้นพารามอเตอร์เนี่ย บรรยากาศมันจะเป็นยังไง feel มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า harness นะคะ มันก็เอาไว้ safety เวลาเราอยู่ข้างบนให้เราจริงๆเนี่ยอันนี้มันเป็นที่นั่ง เวลาขึ้นไปลอยแล้วอะตอนวิ่งเราต้องวิ่งขึ้น แต่พอลอยอยู่บนอากาศแล้วเราก็สามารถนั่งได้ชิลๆดูวิวกินลม ปกติเคยมาแต่แบบนั่งเฉยๆ ไม่เคยแบบดึงร่มขึ้นเองวันนี้นี่โดนบังคับ
ถ้าล่มมันไปอย่างนี้เราก็ดึงมาทางนี้ ถ้าล่มมันมาทางนี้
เราก็ดึงทางนี้
ให้ดึงทางนี้ครับพอล่ม เราดึงขึ้นไปขึ้นหัวปุ๊บเนี่ยสายนี้ให้ปล่อย สอง
วิ่งเหรอคะ
เดินแล้วไม่ต้องสองสาม
โอเค
โอเคเดินมาไปเอไปเอโอเค
ยกแขน ไป ยกเลิกยกเลิกยกเลิก
โอเค
โอเค
อ่าได้
หนึ่งสองสาม
ปล่อยเอ
ปล่อยเอเอ
โอเคไม่ต้อง
เอาใหม่ใหม่ใหม่ หนึ่งสองสาม สวยปล่อย เอ ไปวิ่งไป
ไปโอเค อ่ะพี่พี่เต๋ออกออกออกเลยได้อยู่ อ่ะวิ่งเออวิ่งวิ่งไปวิ่งไป
ชูไว้ชูไว้
โอเคโอเค
มือชูไว้มือชูไว้
อ่ะ อ๋อโอเค
หลังหันหลังหัน
จะเหนื่อยหน่อยเพราะลม
เดี๋ยวนะ ตามมุดอีกครับ
ถามว่ารู้สึกยังไงเวลาขึ้นไปอยู่ข้างบนเหรอคะ มันรู้สึกว่าแบบ เจ๋งอะชีวิตเรามันสุดยอดเลยอะเราได้ขึ้นไปมองในมุมที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้ขึ้นไปมอง แล้วก็ได้เห็น พื้นดินเห็นต้นไม้เห็นอะไรเรามองจากตรงนี้ต้นไม้มันสูง แต่พอเราบินขึ้นไปข้างบน ต้นไม้มันกลายเป็นต้นเล็ก ๆ ไปเลย แล้วก็ เห็นนกอะที่บินเตี้ยกว่าเราอีกอะซึ่ง ความเชื่อมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยค่ะเพราะว่า ใครจะเชื่อเมื่อร้อยปีที่แล้วใครจะเชื่อว่าคนจะบินได้ แต่ถามว่าวันนี้วาขึ้นไปบินบนท้องฟ้าโดยที่ ไม่ได้อยู่บนเครื่องบิน มือวาสามารถสัมผัส อากาศสัมผัสแรงต้านของลมได้ เพราะอะไรอะคะเพราะความเชื่อของคนมันมันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ มันสร้างอะไรก็ได้อยู่ที่ความคิด ถ้าคุณกล้าคิด วันหนึ่งความคิดของคุณ ถ้าคุณ ไม่เลิกล้มมาซะก่อนยังไงมันก็เป็นไปได้ วันนี้มนุษย์ก็บินได้ ดำไปใต้น้ำได้ มันคือ ผลพวงของความคิดและความเชื่อ การที่ว่าได้ขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าแล้วมองมุมบนเนี่ย มันทำให้รู้ว่าจริงๆเราตัวเล็กมาก ปัญหาที่เราเจอบางทีเราคิดว่ามันใหญ่ จริงๆมันเป็นส่วนเล็กมากของโลกใบนี้ ว่าได้มองเห็นโลกจากมุมบน เห็นประเทศของเรา เห็นพื้นดิน เห็นท้องนา แล้วว่ายิ่งรู้สึกรักประเทศนี้ ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตนี้ว่าโชคดีแค่ไหนที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย อยู่ในผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ และชีวิตทุกวันนี้ว่าควรจะมีความสุขแล้ว เพราะ ความสุขมันไม่ได้ยาก แล้วก็ความทุกข์มันไม่ได้ใหญ่ อยู่ที่ว่าเราจะโฟกัสอะไร ในทุกๆวันมันมี สิ่งที่ดีและไม่ดี พอขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า เราได้รู้ว่าชีวิตเราควรจะโฟกัสสิ่งที่ดี และมีความสุขกับปัจจุบันในทุกๆวัน ทำอะไรแล้วอยากทำให้ดีที่สุด อยากทำได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยหรือพารามอเตอร์อย่างงี้ก็ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็จะมาทำให้บินได้ด้วยตัวเอง